สวัสดีครับ ร้านช่างทิวหลังคาซิ่งนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันอาทิตย์ ก็จะเงียบๆครับ ไม่ค่อยมีอะไรครับ วันนี้ก็ล้างแอร์ให้ลูกค้าดู ตัวนี้เป็น แอร์ที่ลูกค้าสั่งนะครับ เขาก็จะเก็บรายละเอียด นี่ก็คือ ใช้น้ำยาล้าง ข้างในนะครับ เผื่อ มันอุดตันมันอะไรก็น้ำยาตัวนี้ก็จะกัด เนี่ย เราก็จะล้างแผง ก็คือคอยเย็นเราล้างให้ ถอดเลือออกมาล้างแบบนี้เลยครับ นี่ครับ นั่นก็คือหลังคาเราทำสีนะครับ นี่คือการล้าง ที่ผมบอกว่าล้างหรือล้างให้หมด นี่แหละครับ เหลือแต่โครงแบบนี้แหละครับ ตัวนี้ยังไม่รื้อ ตัวนี้จะส่งงานวันอังคารนะครับ วันอังคารที่จะถึงนี้ มีแอร์ แอร์ก็จะเป็นตัวนั้นนะครับ ตัวหนึ่ง มีแอร์ ฟิล์มหลังยังไม่ติดนะครับ ยังไม่เสร็จครับ ก็ตัวนั้นรอเบาะ นาวาร่า เอ็น พี สามร้อยนะครับ งานตรงรุ่น ก็เหมือนที่ผมถ่ายให้ดูเมื่อวาน ตัวนี้ สั่งเมื่อวานครับ ก็รอทำสีครับ วันนี้ผมมี รีโวสี่ประตูครับ ลงใหม่เมื่อวาน ไม่ผมดูให้แล้ว ไม่ห้าหมื่นครับ นี่ครับ มีกั้นหน้าครับรีโวสี่ประตูนะครับ เป็นรุ่นซีรีส์ห้าครับ กั้นหน้าแท้นะครับ จากโรงงานครับ สภาพผมยังไม่ได้เก็บนะครับเนี่ย มาผมก็ยกขึ้นเลยครับ นี่ก็คือให้ลูกค้าดู ยังไม่ได้เก็บงาน กุญแจหนึ่งดอกนะครับ สีขาวนะครับ สีขาวมาเข้ามาสามารถใส่ได้เลยครับ ถ้าลูกค้าอยากได้ส่วนลด พิเศษนะครับ ช่างทิวจะบอกให้นะครับ บอกว่ามาจาก YouTube ลูกค้าจะได้ส่วนลดพิเศษครับ คุยราคาเสร็จปุ๊บ บอกว่ามาจาก YouTube เดี๋ยวผมจะเป็นคนลดให้อีก แน่นอนครับ เอางี้แล้วกันครับ เพราะว่าบางตัวมันก็ ผมก็ไม่ค่อยได้ บวกอะไรหน้าร้านนะครับ แต่ก็คุยราคาเสร็จปุ๊บ ก็บอกว่ามาจาก YouTube มีลดให้อีก ตัวนี้เอาดูภายในครับ ภายในสภาพยังไม่เก็บนะครับ ดูคร่าวๆก่อนครับ ไม่เก็บยังไม่ล้างเลยครับ ล้างก็ยังไม่ล้างเพิ่งถอดครับ ดูคราบ ซีรีส์เจ็ด Ford ก็มีนะครับ Ford Cab นี่ก็จะเป็นโครง ครับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ